สอท จัดสัมมนา Water Wise ขับเคลื่อนนโยบายด้วยความรู้ นวัตกรรม และการมีส่วนร่วม เปิดพื้นที่รวมพลังภาครัฐ เอกชน วิชาการ และภาคประชาชน มาแลกเปลี่ยนความรู้ และแนวทางการผลักดันการบริหารจัดการน้ำของประเทศ ท่ามกลางความท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อยกระดับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทย ให้ตอบโจทย์โลกยุคใหม่อย่างยั่งยืน ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ Water Wise คือจุดเริ่มของการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบน้ำไทยที่ยืดหยุ่น มั่นคง และยั่งยืน โดยตั้งอยู่บนฐานข้อมูลที่เชื่อถือได้ งานวิจัยที่สามารถนำไปใช้ได้จริง และกลไกความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ดร.ชนะ ภูมี รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สอท. และประธานสถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน สอท. กล่าวว่า การบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ ต้องตั้งอยู่บนฐานข้อมูลที่เชื่อถือได้ งานวิจัยที่ใช้งานได้จริง และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เวที Water Wise เป็นก้าวแรกของการรวมพลัง เพื่อสร้างอนาคตระบบน้ำไทยที่แข็งแกร่ง รับมือกับวิกฤต และสนับสนุนความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ภายในงานประกอบด้วย